รอยยังรักถึงยังรอ
เฮ้ยมันหลอกหลอนกูทำไมอ๋ออ๋อ อ๋อ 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 พ่ออย่ามาหลอกหลอนกู ผี ผี ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยไป ไปไวๆแถวนี้วะ
ขอทำให้ข้า ขอให้กับใจข้าด้วย โอ๊ยกูไม่ให้หรอกอีผีตะกะของของกูมึงมาหลอกหลอนกูทำไม โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยกูโอ๊ยโอ๊ย
นั่นใครอะ ออกมานะ ใคร เฮ้ย
มัดฉันเอง
โอ้ย นาย เกือบไปแล้วไหมครับ ดูนี่นายออกมาทำอะไรดึกๆเนี่ยครับ
ฉันได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เออนี่ จะเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม
มันก็เหมือนจะมีนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับนาย
โอ้ โอ๊ย โอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วยโอแก้วแม่แก้วโอ๊ย แน่จริงก็ตามกูมาดิ ผีปีนเขาไม่เป็นหรอกกูรู้ดิ มึงมาดิ โอ๊ย อ้าว หน้าผาดิวะ กูจะปีนขึ้นมาทำไมโอ้ โอ้ ย เด็กปั้น
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก กูจะช่วยส่งมึงไปลงนรก ชาติชั่ว ปั้น กูจะให้หลักฐานนี้ มัดตัวมึงจนดิ้นไม่ ใครอ่ะ พี่ปั้นนี่เอง นึกว่าใคร
ไอ้ปั้น พรุ่งนี้ชีวิตมึงจะเลวทรามต่ำช้ายิ่งกว่าเดิม อีกไม่นาน มึงจะต้องหนีความผิดที่กูก่อเอาไว้ให้มึง ชอบหนีนักไม่ใช่หรือ กูจะให้มึงหนีไปตลอดทั้งชีวิต จนกว่ามึงจะตาย
พี่ปั้นออกไปข้างนอก แล้วทำไมต้องใช้ประตูหลัง
หืมมัวแต่เสียเวลาเปลี่ยนชุดเนี่ย เสียเพลงขา เสียเพลง น้องแจ่มมาแล้วนะคะ เสียเพลงขา อย่าบอกนะว่าหลับไปแล้วอ่ะ ไม่ล็อกห้องด้วย อุ้ย หืม ขี้เล่นจังเลยนะคะปิดไฟสร้างบรรยากาศสุดๆอะ <laughs> จำชอบค่ะ เสียเพลงขา อยากเล่นซ่อนแอบเหรอคะ อยู่ไหนนะ เสียเพลงขาแจ่มมาแล้วนะคะ เสียเพลง หืมอย่าให้แจ่มจับได้นะคะจะลงโทษให้เข็ดเลยอะ โอ้ โอ้โอ้เจ็บมากอะไรอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ เสียเพลงอ่ะ น้ำอะไรอะคะ หืมเล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้วอุ๊ย อะไรอ่ะกับกับกุ๊บกิ๊บแหน เสียเพลงเนี่ยขี้เล่นจังเลยนะคะเปิดไฟดูดีกว่าไว้ ไฟอยู่ไหน
แจมแจม แจมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแจม
อะไรนางแจมมันเป็นอะไรทำไมร้องเสียงหลงอย่างนั้นนะนางแจมเป็นอะไร ฮะ
หูจะแตกหมดแล้วประเจิม
นิ้วใครล่ะไอ้น้อยนิ้วใคร
เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วหลับไปตอนไหน
โอ้โหประเจิม หูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
นิ้วใครล่ะไอ้น้อยนิ้วใคร น่ากลัวมาก
มันเหลือแค่สองนิ้วอย่างเงี้ยฉันจะรู้ไหมล่ะว่านิ้วใครประเจิม
นิ้ว นิ้วเสียเพลงค่ะนิ้วเสียเพลงกันดูที่แหวนนะคะจำจำแหวนได้อะค่ะ
เสียเพ้งเหรอ
แล้ว แล้วแล้วเสียเพ้งหายไปไหน
เป็นอะไรเอ็งเป็นอะไรเอ็งเป็นอะไรมากหรือเปล่า
อาเปรื่อง ท่าไม่ดีแล้ว ช่วยออกตามมาเสียเพ้งให้เจอดีกว่า
อาจออกไปดูข้างนอกส่วนแกดูในโรงแรมให้ทั่วนะ
ครับ
ไปมัด
ครับ
น้อย
ครับ
ว่าว่าเสียเพลงเสียเพลงตายแล้วเสียเพลง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าเป็นคุณหลวง
สิเพง สิเพงอยู่ไหนอะ สิเพง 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 อยู่ไหนเนี่ย
เสียแพงครับ เสียแพง โอ้ยหายไปไหนของเขาเนี่ยเสียแพงครับ
น้อย ว่าไงเจอตัวไหม
ไม่เจอเลยครับน้อยตามหาจนทั่วแล้วนะครับ เจ้านายครับ หรือว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเสียแพงอีกคนนึงครับ
เสียเพ่ง
เสียเพ้ง เสียเพ้ง
เสียเพ่ง
หายไปไหนวะ
ไม่เห็นมีเลยครับนาย
เสียเพ้ง
เสียเพ่ง
เสียเพ้ง
เสียเพ่ง นาย นายครับ
อะไรของเองมัด
ดูนู่น
ไปดูสิ
ครับระวังนะครับนาย
เสียเพ้งตายแล้ว
เราจะเอายังไงดีครับนาย
ฉันว่าอย่าเพิ่งแตะต้องศพดีกว่า เดี๋ยวเราไปตามตำรวจก่อนดีกว่า ไปไปเร็ว
เจอแล้วครับเจอศพเสียเพ้งแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เสียเพ้งตายแล้วศพเกยอยู่ที่หลังโรงแรมน่ะ
ฮะ
มีคนตายแล้วไม่ได้ไปหาไม่เจอ เจ้านายครับ ตำรวจมาครับ
สารวัตรครับสารวัตรต้องช่วยเราด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ฆาตกรมันกลับมาแล้วครับ มันฆ่าอีกศพแล้วครับ
แล้วตอนนี้ศพอยู่ที่ไหน
อยู่ที่หาดด้านหลังโรงแรมครับ
พาผมไปเร็ว
ไปครับ
ทางนี้ครับทางนี้
ไหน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 
ทางนี้ครับสารวัตร ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ
ฮะ
เรามาช้าไป
นี่ดูดูลักษณะบาดแผลแล้ว เหมือนโดนของแข็งถึงความตายเลยนะครับนี่สารวัตร
ดวงตาเบิกโพลงสีหน้าของผู้ตายมีลักษณะเดียวกับศพที่แล้วไม่มีผิด
นี่สารวัตรอย่าบอกว่า มันมันตกใจจนช็อกตายนะครับเนี่ย
ต้องเป็นฝีมือ ฝีมือนายปราโมท มันฆ่าคุณเฉิดโฉม แล้วแล้วก็ฆ่าเสียเพ้งด้วย
ใช่ครับสงสัยมันจะแค้นเสียเพ้งนะครับที่เสียเพ้งไม่จีบคุณเฉิดโฉมมันก็เลยฆ่าเอาละครับ
ฆาตกร มันโหดเหี้ยมอำมหิต สารวัตร ต้องจับมันให้ได้นะ
เสียเพ้ง นี่ศพที่สองแล้วเหรอเนี่ย มันไม่ใช่แค่ศพที่สองหรอก มันต้องมีศพที่สาม ที่สี่ และศพต่อไป ไอ้บัตร ไอ้คนทรยศ